สวัสดีครับ วันนี้ LINE เกมเศรษฐีมีอีเวนต์การ์ดใหม่นะครับ เป็นการ์ดลูน่านะครับ เทพีแห่งดวงจันทร์ วิธีการตามหาก็นี่ครับ สะสม เดือนหายนะครับ A1 นะครับ2ใบเดินหาง A2 2ใบเดินหาง A3 2ใบนะครับ แลกเป็น S นะครับ1ใบ แล้วต้องสะสม S 3ใบนะครับ กับ เดือนเซี่ยว A บวกนะครับ2ใบนะครับ แล้วก็เดือนเซี่ยว A บวก1ครับ2ใบนะครับ มีอีเวนต์เล่นด้วยนะครับ นี่ครับเป็นการตามมาก็เปิดตามนี้ครับสุ่มครับสุ่มเป็นเพชรการ์ดนะครับ200เพชรนะครับ ก็นี่มีแจกด้วยนะครับ3ครั้งนะครับลูน่า เปิดเพชรฟรีก่อน แล้วเป็นเดินหาย2นะครับ มีอีเวนต์รวมด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวลงมาเปิดกันนะครับ มีแลกลูกอมดาวหน่อยครับ 4,000 อมดาวนะ โอเค ลองมาเปิดกัน โอเคครับได้ข้างแรม A บวกนะครับ1ใบแล้วก็โอ้โหเดินหาย1มารัวๆเลย ไม่ซื้อไม่ซื้อ ออกยากเลยเนี่ย นั่นไง เพราะว่า A บวกออกยากนะครับ เดินเชี่ยว A บวกมาแล้วนะครับ โอเค การ์ดเต็ม เดี๋ยวลองรวมแล้วกัน ล่าสุด เปิดอีกรอบนึง ข้างแรมมาแล้วนะครับ โอเค อ่ะ มีความหวังอยู่ ข้างแรมข้างแรมโอ้โห เอา ให้หมดเลย เดือนเซี่ยวเดือนเซี่ยว โอ้เดือนเซี่ยวไม่มานะครับ ขาดเดือนเซี่ยวนะครับ ก็ขาด3โอ้โหยากอันเนี้ย อ่ะ อัพดูครับ ไม่เต็มนะครับ เดี๋ยวลองไปเปิด แพ็กแถมก่อนนะครับ นี่ครับ ได้แต่1นะครับ A1 นะ A1 มารัวๆเลย ออกยากเนี่ย24 ใบ อือหือ อ่ะเอา2บวกบ้างนะครับ อ่ะนุ่มเรายัดไปเลย ไม่เต็มนะครับ เนี่ยยัดไปเลยเนี่ย เยอะเกิน อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปเอาการ์ดอัพก่อนนะครับ ไม่เต็ม เนี่ยยัดไปเลย มาเยอะ เนี่ย16 อันเนี่ย ไม่เต็มอีก โอเค มาดูกันครับกี่คู่กันนะครับ5 คู่แล้วนะครับ อ่ะอีกคู่หนึ่ง อัพเยอะๆเลย อีกคู่หนึ่งนะครับ อ่ะ โอเค โอเคครับ6 คู่นะครับ มีเป่ายิงสุบอ่ะ แพ้ได้เลย แพ้ได้เป่ายิงสุบ เอาใหม่ อ่ะชนะได้เลย ในแพท5อ่ะโอเค อ่ะลองมารวมกันดูนะครับ6 คู่นะครับอ่ะ คู่แรกก่อน คามุยะ โอเค การนี้ยังไม่ได้นะครับ ถือว่าได้อยู่นะครับ อ่ะ คู่ที่สอง สวิตโคอี้มีแล้วนะครับ คู่ที่สามครับ โกลเด้นอ๋อมีแล้วนะครับ คู่ที่สี่ คามุยะ โอเค คู่ที่ห้า เอสออกยากนะครับ คามุยะ โอ้โห มารัวๆเลย พอมาก็มารัวๆเลยนะ คู่ที่หก คู่สุดท้ายนะครับ ลาวีองโรสดวงจันทร์ โอเคครับ ได้คาวุยะมารัวๆเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปตามหาดูนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ